พระเจ้าที่เรานมัสการสัตย์ซื่อแสนดีต่อทุกคนให้เราไว้ใจพระองค์
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูลในรายการ Living Life วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมกันดารวิถีบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบสาม
กันดารวิถีบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงสิบสาม
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวกับอาโรนว่า เมื่อเจ้าตั้งตะเกียง จงให้ตะเกียงทั้งเจ็ดส่องแสงไปด้านหน้าคันประทีป และอาโรนก็ทำตาม ท่านตั้งตะเกียงให้ส่องแสงออกไปทางด้านหน้าคันประทีป ตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งกับโมเสส การทำคันประทีปให้ทำดังนี้ คือเป็นงานทองคำที่ใช้ค้อนทุบ เป็นการทุบด้วยค้อนตั้งแต่ฐานขึ้นไปถึงดอก ตามแบบที่พระยาเวห์ทรงสำแดงแก่โมเสส เขาจึงทำคันประทีปตามนั้น และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงนำคนเลวีออกจากคนอิสราเอล และชำระเขาทั้งหลาย เจ้าจงชำระพวกเขาดังนี้ จงเอาน้ำชำระมาประพรมเขา และให้พวกเขาโกนทั่วทั้งตัว ทั้งให้ซักเสื้อผ้า แล้วเขาทั้งหลายก็ได้ชำระตัวเองให้สะอาด และให้เขาทั้งหลายนำลูกโคผู้กับเครื่องธัญบูชาที่คู่กัน คือแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมัน และเจ้าจงนำลูกโคผู้อีกตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป แล้วจงพาพวกคนเลวีมาที่หน้าเต็นท์นัดพบ และให้ชุมชนอิสราเอลทั้งหมดมาชุมนุมกัน เมื่อเจ้านำคนเลวีมาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ จงให้คนอิสราเอลเอามือของพวกเขาวางบนคนเลวี และให้อาโรนถวายคนเลวีแด่พระยาเวห์ให้เป็นเครื่องถวายจากประชาชนอิสราเอล เพื่อเขาทั้งหลายจะทำงานปรนนิบัติพระยาเวห์ แล้วคนเลวีจะเอามือของตนวางบนหัวโคผู้ทั้งสองตัว เจ้าจงเอาโคตัวหนึ่งมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และอีกตัวหนึ่งให้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ เพื่อลบมลทินบาปของคนเลวี เจ้าจงให้คนเลวียืนต่อหน้าอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขา และจงถวายเขาทั้งหลายให้เป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์
พระธรรมตอนนี้นะครับมีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องแรกข้อหนึ่งถึงสี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคันประทีปแต่ว่าที่ผมอยากจะอธิบายนั้นอยู่ในข้อห้าถึงสิบสามคือคนเลวีมีข้อน่าสนใจก็คือในบรรดาคนเลวีที่มาอยู่ต่อหน้าอาโรนในข้อเก้าเนี่ยนะครับในจำนวนนั้นเนี่ยมีลูกโมเสสสองคนอยู่ด้วย ลูกโมเสสนะถูกบันทึกในที่อื่นนะครับในตรงนี้ไม่ได้ระบุชื่อลูกโมเสสสองคนนี้ชื่อว่าเกอร์โชมกับเอลีเอเซอร์อันนี้ปรากฏอยู่ในหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสามข้อสิบสี่ สิบห้าเกอร์โชมและก็เอลีเอเซอร์ลูกโมเสสสองคนนี้อยู่ในตระกูลโคฮาตเพราะฉะนั้นเมื่อนำเลวีทั้งหมดมาอยู่ต่อหน้าอาโรนลูกโมเสสสองคนก็อยู่ในจำนวนนี้ด้วยเรื่องนี้บอกอะไรกับเราบอกเราว่าเมื่อเรามองที่พ่อของเขาคือโมเสสและอาโรนในในพระคัมภีร์เราจะเห็นโมเสสเด่นเสมอและอาโรนเป็นเบอร์สองรองตลอดเวลาเลยแล้วก็มีข้อผิดพลาดของอาโรนที่อันตรายถึงตายได้อย่างน้อยก็หนึ่งครั้งแล้วโมเสสเป็นผู้ทูลขอพระกรุณาให้พระเจ้าไว้ชีวิตอาโรนอาโรนนี่อยู่ใต้เงาโมเสสตลอดเลยนะครับแล้วก็พระคัมภีร์เองได้เขียนถึงโมเสสอย่างมีเกียรติมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเฉลยธรรมบัญญัติบทสุดท้ายเนี่ยเป็นคนเดียวในโลกที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้คือพระเจ้าทรงฝังศพโมเสสด้วยพระองค์เองคนเดียวจริงๆอาโรนยังไม่ได้เกียรตินี้นะครับแล้วถ้าสองคนนี้เนี่ยเกิดการแข่งขันเปรียบเทียบกันเราก็บอกโหทำไมเราต้องเป็นเบอร์สองตลอดต้องเป็นเบอร์สองตลอดมีแต่โมเสสเท่านั้นเป็นเบอร์หนึ่งนะโมเสสถูกนับถือมาตลอดแต่พอหลังจากโมเสสและอาโรนสิ้นไปแล้วคนที่มีบทบาทสูงมากเลยก็คือลูกหลานอาโรนแล้วถ้าเราจะดูพระคำตอนนี้ต่อไปนะครับจนถึงข้อสิบเก้าพระคัมภีร์บันทึกเลยว่าพระเจ้าได้ให้คนเลวีเหล่านี้ปรนนิบัติลูกหลานอาโรนหมายความว่าลูกหลานของโมเสสจะได้ปรนนิบัติอาโรนก็อย่างเดียวกับเมื่อวานนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเบอร์สองเราคงต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปเพราะคนนั้นมันเด่นมากเลยแต่พระเจ้าที่เรานมัสการสัตย์ซื่อแสนดีพระองค์จะสามารถมีวิธีที่โดยพระปัญญาของพระองค์พระองค์มีวิธีหลากหลายมากในการอวยพรให้เราไว้ใจพระองค์วันนี้บางทีอาจจะรู้สึกว่าเราต่ำต้อยมากเลยดูตัวอย่างเมื่อวานและวันนี้นะครับต่อให้คนทั้งโลกดูหมิ่นเรานะครับต่อให้คนทั้งโลกใส่ความคิดให้เราว่าไอ้แกมันไม่ได้เรื่องน้ำหน้าอย่างแกจะไปได้ไกลแค่ไหนจงดูลูกหลานอาโรนจงดูตัวอย่างนางเลอาพระเจ้าที่เรานมัสการสัตย์ซื่อแสนดีพระองค์จะสัตย์ซื่อต่อเราจะดีต่อเราแน่นอนขอเราร่วมใจอธิษฐานครับพระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์นะครับที่พระองค์ไม่ได้มองเราเหมือนที่คนอื่นมองที่พระองค์ไม่ได้ทำกับเราเหมือนที่คนอื่นทำเพราะฉะนั้นเราจึงคาดหวังและหวังใจอย่างมากในพระองค์ได้ว่าเราจะได้รับความดีของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่สัตย์ซื่อต่อเราแม้ว่าหลายครั้งเราไม่สัตย์ซื่อแม้ว่าหลายครั้งเราหาเรื่องมาเองแต่พระองค์ก็ยังจะดีต่อเราสัตย์ซื่อต่อเราเราขอบพระคุณพระองค์ที่เรามีพระองค์เป็นพระเจ้าของเราเราขอนมัสการพระองค์สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและแสนดีในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับเมื่อพี่น้องได้รับพระพรก็ขอให้ได้แบ่งปันพระพรนี้ไป ด้วยการที่ตัวเองกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube Facebook ของ ซี จี เอ็น แล้วก็เชิญชวนคนอื่นให้เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกัน แล้วถ้ามีความเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ในข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนสนับสนุน ซี จี เอ็น ด้วยการอธิษฐานเผื่อ และถ้ามีกำลังก็ถวายเข้ามานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN thai ขอบคุณครับ